ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ ออกเดินทางนะครับไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับมีคุณอาท่านหนึ่งนะครับท่านต้องการเคลียร์เฟอร์นิเจอร์เก่าที่ตกค้างอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับว่าเราจะได้ซื้ออะไรกันบ้างนะครับ ไป พร้อมแล้ว
ดับไฟตู้ยังตู้อะ
ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมง ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ออกเดินทางประมาณตี 5นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ บรรยากาศก็จะ มืดเลยนะครับ ออกเดินทางมืดๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะได้ซื้อไหมครับช่วยซื้อ พวกตู้เตียงนะครับของคุณอานะครับที่จังหวัดสระแก้ว เผลอๆ ใส่ตู้ได้แค่2 ใบอะ มัน2 เทิร์นอะ มันมี2 ใบ2 เทิร์นอะ มันยาว2 เมตร 7สูง2 เมตร 3ซ้อนกันได้อยู่เนาะ น่าจะได้ไหม
เท่าไหร่นะ
2 เมตร 3ยาว2 เมตร 7
มีงวดนั้นนะโหซื้อวันที่1ออกงวดวันที่16เดี๋ยวนั้นได้เป็นแสนเลยเนี่ย 39เลย
ถูกไหม
มันออกวันที่16พี่3ตัวตรงๆเหมือนกัน ถึง
อ๋อมันออกผิดงวด
ผมซื้องวดวันที่1ไงแต่มันออกงวด16ตรงๆเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมฝันว่าตัวเองเดินไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อพศตัวเอง นั่นน่ะพี่ซื้องวดวันที่1ออก16เต็มตีนเลยอ่ะ
ยากตรงไหนวะเนี่ยแค่มันออกตัวที่เราซื้อเนี่ย
ระวังเลี้ยวเนี่ย
519โอ้โหเต็มเต็มเลย ขนลุกหัวลุกเลยหมดเลยเขาได้เป็นแสนเลยมันคือศาลเจ้านะ เจ้าร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยอ่ะ
อืม เจ้าหนีแน่
ศาลเจ้าไงไม่หนีหรอก เจ้าเรา200 200 200
ก็เป็นสอง ขีดหมูเนี่ย
ไม่ค่อยมีคนเยอะไม่ค่อยมีคนเลย ไม่ต้องจีบหมูมันต้องมีคนนั่งอยู่บ้างแล้วแบบ
ใช่หมายถึงคนปลาย
อ๋อ
ดูบางอย่างเราก็รู้ราคาคร่าวๆ
ครับ
ต่ำ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเคลียร์บ้านให้คุณอานะครับท่านเมตตาให้มาดูพวกเฟอร์นิเจอร์ในที่ผมซื้อไปก็จะเป็นโต๊ะอันเนี้ยรู้สึกว่า <laughs> ผมเอาไปใช้เองนะ แล้วก็มีตู้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีเนี่ยตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของใบใหญ่ ใบนี้ก็ น่าจะใช้เองนะ
ตู้ไม่ต่ำกว่า4,000
ก็มีเครื่องครัวแต่ว่าพวกเครื่องครัวพวกนี้เดี๋ยวก็ จะมาดูแลอีกรอบหนึ่งนะครับพวกนี้ก็จะมีที่มีราคาบ้างไม่มีบ้างนะครับพวกนี้ พวกเครื่องครัวสแตนเลส แล้วก็จะมีตู้ ใบนี้นะครับที่ผมได้เคลียร์ให้คุณอานะครับพวกหนังสือเก่าพวกนี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับ นวนิยายนะครับพวกนี้ นวนิยาย พวกนี้ก็ จะมีราคานะเป็นหนังสือเก่านะ ตู้ใบนี้ที่ จะเอากลับนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะยกใส่ตู้นะครับ
แยกส่วน
เดี๋ยวนะ
สองชั้น
พี่มด อันนี้มีชำรุด
อ๋อ บานมันหลุดแค่ไอ้ตรงบานพับมันรูปใช่มันไม่ได้มีปัญหาอะไร
มันหลุดใช่ไหมมันหลุด พี่มด ในรังมีตลับเมตรไหมพี่ ตู้เรามันเท่าไหร่นะ
เจ้าหลังรถมดเจ้าหลังรถ อันนี้มันสองถอดปะ
อันนี้ น่าจะ 2ถอด
ใช่อะ
หลังรถอ่ะ
แล้วข้างบนมีอะไรไหมครับพี่
ไม่มีอะไรแล้วค่ะขนลงมาข้างล่างหมดแล้วเพื่อให้คุณดูนี่แหละ
อ๋อ ครับ ใจจริงอะเราจะ บริหารให้สามารถใส่ตู้2ตู้ได้แล้วก็พวกนั้นก็ปลีกย่อยแล้ว
อ่า
ใช่
สองใบ
ถามให้นี่คุณถามให้นี่ก็เดิน
ผมเอาตู้ไปด้วยเอาโอ่งไปด้วยเนี่ยโอ่งเนี่ยพวกงานแก้วงานอะไรพวกนี้มีความเสี่ยงสูงมาก พอไปแล้วแตกนี่คือจบเลยสัก โอ้มันซ่อมว่ะ เดี๋ยวนะ พี่มดผมฝากหน่อย มันจะซ่อม ซ่อมจริงด้วย ผมว่าราคานี้ก็โอเคนะโอ่งมันซ่อม
อ่ะดูตู้ก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอเคโอเคโอเคได้เดี๋ยวดูโอเค แล้วก็ไปเอาโซนในก่อนไหมหรือว่าโซนนอก
อืม อ่า ตู้ข้างใน
ไอ้นี่ตรงกลางข้างใต้มันมาเปิดได้นะ
อันไหนนะครับ
นั่นน่ะ
อ๋อไอ้ตรงกลาง
ตรงกลาง
ที่เป็นดอกบัวเหรอ
อ๋อ
สมัยเป็นเด็กเคยมุดก็เลยเปิดเล่น
อันนี้มันคือข้างในมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อเขาเก็บอะไรทำอะไรของเขาไม่รู้
ไม่เก็บของเก็บอะไร
อะไรนะครับ
เขาทำสวน
อุปกรณ์สวนสวน
อ๋อ นี้ ก็มันก็จะมีเดี๋ยวนะ
ตู้ตัวนู้น ตัวไหน
ตัวในใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นเพิ่งมาลือกันเมื่อวาน
เป็นรูปเก่า
เย็นเย็นมาของหลังตู้ลงแล้วเขาหน่อย มีรูปในหลวงราชินีอยู่ที่เก่า
เดี๋ยวนี้มันความนิยมมันจะ
แต่กองพวกนู้นมันจะค่อนข้างจะอันนี้เก่ามากๆแล้วอัน
อันไหนครับ
ให้ดูกองนี้ดีกว่า
อ๋อเออ
อันนั้นถ้าจะเอาแล้วค่อยแถมจาก
ที่มี
อันนี้ใช่ไหม
อันไม่ตัวนั้นที่มีผ้า
ตัวนั้นก็ใช่ตู้ก็ใช่
อันนี้ตู้
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยหัวหินเนี่ย
อืม
เขาจะไว้อัดผ้าเวลา
อ๋ออัดผ้าเหรอ
จะจีบผ้าในยุคก่อนอ่ะ
อืม อืม นี่เป็นไม้สักอย่างนี้อาคิดผมเท่าไหร่ นี่ขาย
หนักหรือเปล่า
พอได้ไหม
ได้อยู่
ปัญหาคือกระจกนี่แหละกระจกเราต้อง
มันเป็นที่ล็อกอยู่แล้วพี่
เอาออกไหม
ไม่ต้องออกหรอก
ออกไหมแล้วตั้งตะแคงข้าง
เราจะต้องใช้มันอีก
แล้วใช่ก็เราอาจจะต้องใช้แต่ทีเนี้ยถ้าเราเอากระจกวางบนเนี้ยแล้วเราเอาอะไรเทิร์นมันจะแตกว่ากระจก
ผ้ารองนะ
ผ้ารองนะ เอากระสอบเอาอะไรรองกระสอบปอ
ก็ได้นะอุ้ยพวกผ้าห่มอะไรที่เหลือใช้มีไหม
ไม่น่ามีผลไปถึงแล้วมั้ง
นี่เฮ้ย ผ้าดำ
เออ เอกว่าจะแตกไหมไม่แตกนะถ้ามีผ้ารองอะ แต่ว่ามันมีแรงกดเยอะมากเลยนะเอาออกดีกว่าเนาะ จบง่ายกว่าโอเคมีไขควงไหมฮะ
มี ไม่รู้
มาของมา โอ้โหโยกว่ะ ถามโยก ตามสภาพ
ตลกไม่ทัน